สวัสดีครับ พบพ้อกันนะครับ มื้อนี้ในเวลา 4 โมงเย็นนะครับ อากาศกำลังเย็นๆนะครับ ก็มานั่งอยู่สวนมะเขือนะครับเนาะ สวนมะเขือที่ปลูกไว้ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มจะรดน้ำมะเขือนะครับ จะมาบอกว่ารดมะเขือ รดน้ำมะเขือรดจั่งใดนะครับ ให้มะเขือดก หรือว่าให้มะเขือสดชื่น แล้วก็ติดลูกติดดอกออกผลได้ดีนะครับเนาะ ผมก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ สองตัวนะครับ สารสองตัวที่จะมาช่วยเป็นพระเอกนะครับ ในมื้อนี้นะครับ ครับ ซึ่งอันดับแรกของผมคืออะไรเอ่ยครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ส่วนผสมต่างๆ ก็ไอ้เบิ่งในคลิปของผมที่เฮ็ดมาได้แล้วนะครับ ที่เฮ็ดมาข้างก่อนนะครับ ก็ส่วนข้อดีของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะหนึ่งละช่วยในการตรึงไนโตรเจนในดิน เพิ่มไนโตรเจนในดินนะครับ ทำให้ดินนี่ร่วนซุยเร็วนะครับ แล้วก็พืชสามารถหาอาหารได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ รากสามารถหาอาหารได้เร็วนะครับ แล้วก็ทำให้ใบมีการสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ แล้วก็ผลิตอาหารส่งกับดอกส่งผลได้นะครับ ให้กับมะเขือนะครับ ให้กับมะเขือนะครับ นะ ต้นมะเขือเนาะ ให้กับต้นมะเขือนะครับ ส่งดอกส่งผลให้กับต้นมะเขือของเฮานะครับ แล้วก็ได้ติดดอกออกผลได้เร็วนะครับ และนี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อันดับนี่คืออีกอย่างหนึ่งครับ นี่คือฮอร์โมนไข่ขั้วเหนียวเร่งดอกเร่งผลนะครับ อันนี้ในข้างหน้าเดี๋ยวมื้อนี้ผมบ่ได้นำให้เบิ่ง บ่ได้เฮ็ดส่วนผสมให้เบิ่งนะครับ ส่วนผสมก็จะเป็นมีไข่แล้วก็ฮอร์โมนเปียกไข่นะครับเนาะ อันนี้ก็ข้อดีก็คือช่วยในการให้เร่งดอกนะครับ ให้เร่งดอก มะเขือเร่งดอกออกมา ดอกออกมาแล้วจะไม่ร่วงนะครับ ก็จะติดผลนะครับ ติดผลเป็นจำนวนมาก ทำให้มะเขือนี่สังเคราะห์แสงได้ดี แล้วก็ได้กินอาหารที่เพียงพอ แล้วก็มีการส่งผลให้กับมะเขือเนี่ยติดลูกนะครับ ติดลูกได้ดีนะครับ ส่วนการผสมนะครับ ผมก็จะใช้บัวรดน้ำนะครับ บัวรดน้ำก็ประมาณสัก 5 ลิตรนะครับ เขาก็บอกว่าให้ใช้ประมาณ 20 ถึง 30 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ 10 ลิตรนะครับ แต่เมื่อใช้ในการพ่นใบนะครับ ใช้ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ แต่ถ้าใช้ในการรดดิน ราดลงดินนะครับ ก็จะให้ใช้ปริมาณที่มากขึ้นนะครับ ในนี้ผมก็จะใช้ประมาณครึ่งแก้วครับ ครึ่งแก้วต่อน้ำ 5 ลิตรนะครับ ครึ่งแก้วต่อน้ำ 5 ลิตร ครึ่งแก้วนะครับ ต่อน้ำ 5 ลิตร ฮอร์โมนเร่งดอกเร่งผลขั้วเหนียวนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ใส่ครึ่งแก้วนะครับ ครึ่งแก้ว ค่อนแก้วนะครับ ค่อนแก้ว ประมาณครึ่งเกือบครึ่งนะครับ ต่อน้ำ5 ลิตรนะครับ เป็นยังค่อยใส่ปริมาณที่หลายนะครับ ก็คือเพราะว่าเขาให้พืชในทางดินนะครับ เพื่อจะให้เพิ่มในดินร่วนซุยแล้วก็การส่งอาหารได้ปริมาณอาหารเกลือแร่นะครับ ธาตุอาหารต่างๆนะครับ ได้ดีนะครับ เติมลงไป หลังจากนั้นก็ ผสมนะครับ ผสมน้ำให้เข้ากัน ก็นำน้ำรดได้เลยครับรดที่โคนต้นนะครับ นี่ครับรดเลยนะครับรด ให้มะเขือนี่ครับ ครับรดผักเลยครับ หอมผักกวางตุ้งนะครับ หอมกวางตุ้งรดหนึ่ง ครับมื้อนี้ก็ถือว่าบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ได้นำเคล็ดลับดีๆมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะหากชอบใจอย่าลืมนะครับ หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้กับกระผมนะครับ บ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ จะได้นำคลิปและเคล็ดลับดีๆมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้อง ในครั้งต่อไปนะครับเนาะคุณนะครับเบิ่งดูมะเขือผมก็ติดหน่วยครับนี่ ติดลูกดีดีครับ ติดลูกดีดี ได้รับ อาหารจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ ฮอร์โมนไข่ขั้วเหนียวเร่งดอกเร่งผลนะครับเนาะ ครับมื้อนี้บ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ขอขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมคลิปผมในมื้อนี้ นะครับ ข้างหน้าอย่าลืมนะครับ ติดตามคลิปผมไว้ข้างต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ